พยากรณ์อากาศวันนี้วันจันทร์ที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรมอุตุนิยมวิทยา แจ้งว่ายังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องในหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทย โดยเฉพาะภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล รวมถึงภาคใต้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นมาดูลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ตั้งแต่ หกนาฬิกาของวันนี้ ไปจนถึง หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้กันนะครับ ร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลางตอนล่าง ภาคใต้ตอนบน และภาคตะวันออก มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย ยังคงมีกำลังแรง ทำให้ประเทศไทยจะยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณภาคตะวันออก ภาคกลางตอนล่าง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล และภาคใต้ด้วยนะครับ ก็ขอให้ประชาชนที่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก และฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยนะครับ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับ ส่วนพายุระดับสองหรือพายุเดเพรสชันลินฟาได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุระดับหนึ่งหรือหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณเมืองอัตตบือประเทศลาวแล้วนะครับทำให้ด้านตะวันออกและตอนล่างของภาคอีสานจะมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับ จากลักษณะอากาศทั่วไปเรามาดูพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากของวันนี้กันนะครับจากแผนที่ประเทศไทยจะเห็นได้ว่าบริเวณพื้นที่สีเหลืองซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีฝนตกหนักกระจายตัวอยู่ในภาคอีสานตอนล่างภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนบางจังหวัดรวมถึงภาคใต้ฝั่งอันดามันด้วยนะครับก็ขอให้ผู้ที่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ จากพื้นที่เสี่ยงภัยเรามาดูพยากรณ์อากาศแบบรายภาคตั้งแต่ หกนาฬิกาของวันนี้ไปจนถึง หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้กันเริ่มที่ภาคเหนือกันก่อนเลยครับมีเมฆเป็นบางส่วนกับฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดตากกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุดวัดได้ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสส่วนอุณหภูมิสูงสุดวัดได้ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วพัดอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขยับมาดูกันต่อที่พยากรณ์อากาศใน เจ็ด วันข้างหน้าแบบรายภาคตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด จนถึง สิบเจ็ด ตุลาคมนี้เริ่มกันที่ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ตลอดช่วงส่วนมากทางตอนล่างของภาคนะครับ ขยับมาต่อกันที่ภาคอีสาน มีเมฆเป็นส่วนมากกับฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดมุกดาหาร ยโสธร ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ นครราชสีมา สุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้าของภาคอีสานในช่วงที่ สิบสอง ถึง สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากทางตะวันออกของภาคนะครับ ขยับมาต่อกันที่ภาคกลาง มีเมฆมากกับฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดราชบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม และนครปฐม อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบหก ถึง สามสิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาดูพยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้าของภาคกลางในช่วงวันที่ สิบสาม ถึง สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบ ถึง สี่สิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากทางตอนล่างของภาค ขยับมาต่อกันที่ภาคตะวันออก มีเมฆมากกับฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบ ถึง สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร พยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้าของภาคตะวันออกในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบสาม ตุลาคมนี้ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ถึง สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนในช่วงวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ถึง แปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักในบางแห่งด้วยนะครับ ลงใต้กันไปที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยกันก่อนนะครับ มีเมฆมากกับฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบหก ถึง สามสิบสอง องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบ ถึง สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้าของภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยในช่วงวันที่ สิบสาม ถึง สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ถึง เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักในบางแห่ง ขยับมาดูกันต่อที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน มีเมฆมากกับฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบ ถึง สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร พยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้าของภาคใต้ฝั่งอันดามัน จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ถึง แปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งตลอดช่วง ปิดท้ายพยากรณ์อากาศที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ มีเมฆมากกับฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดวัดได้ที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดวัดได้ที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วลมอยู่ที่ สิบ ถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้าของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ถึง หกสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วง และมีฝนตกหนักในบางแห่งด้วยนะครับ จากพยากรณ์อากาศและลักษณะอากาศทั่วไปจะเห็นได้ว่าในหลาย ๆ พื้นที่ของประเทศไทยไล่มาตั้งแต่ภาคอีสานตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคใต้ตอนบนบางจังหวัด รวมไปถึงภาคใต้ฝั่งอันดามัน ก็จะยังคงมีฝนตกหนักกระจายตัวอยู่ในพื้นที่บริเวณดังกล่าว และก็ในอีก หนึ่งถึงสอง วันนี้ ฝนก็จะกลับมาตกชุกในหลาย ๆ พื้นที่อันเนื่องมาจากพายุลูกใหม่ที่กำลังจะพัดเข้ามา ก็ต้องรอดูนะครับว่าพายุลูกนี้จะมีผลกระทบต่อประเทศไทยมากน้อยขนาดไหน และอีกหนึ่งส่วนนะครับ ลมหนาวก็เริ่มจะพัดแล้วนะครับ ก็ทำให้ในหลาย ๆ พื้นที่ของประเทศไทยอุณหภูมิลดต่ำลงนะครับ ก็ขอให้ระวังอันตรายที่มากับฝน และระวังเรื่องสุขภาพไว้ด้วยนะครับ ส่วนเพื่อนๆ ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทย ต้องการที่จะแจ้งสภาพอากาศ ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้กันมาได้นะครับ คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับ และสุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆ ออกมากันแล้วนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการติดตามสำหรับข่าวพยากรณ์อากาศวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ